หลังจากที่เราได้ผจญภัยในป่าแอฟริโกตะวันออก และวันนี้ผมได้พาทุกคนข้ามมาสู่ป่าแอฟริโกใต้เพื่อมาผจญภัย เอาชีวิตรอดกับอุปสรรคต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นทางฝั่งแอฟริโกใต้
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในป่าแอฟริโกใต้นะครับ ตอนนี้วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดในป่าแอฟริโกใต้1วันนะทุกคนตอนนี้อากาศมันก็ช่างร้อนจะเหลือเกิน ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเอาชีวิตรอดให้ตายเถอะพระเจ้าเราต้องไปกินสิ่งนี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้อากาศมันร้อนมากตามมาเลยให้ตายเถอะทุกคนมันช่างเย็นและซ่าเลยคือตอนนี้นะครับเราก็ต้องแบบว่าในป่านี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากเราต้องหาอาหารเพื่ออยู่รอดก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาอาหารกันก่อนนะให้ตายเถอะงั้นตามผมมาเลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปหาอาหารเพราะป่าที่นี่มันช่างกว้างใหญ่นะทุกคน แล้วมันมีอากาศที่ร้อนเพราะมันอยู่ในช่วงฤดูร้อนแบบร้อนอบอ้าวนะทุกคนเพราะว่าฝนมันตกนะให้ตายเถอะพระเจ้าเดี๋ยวเราก็จะเดินหาวัตถุดิบเพื่อมาเป็นเครื่องปรุงในวันนี้นะให้ตายเถอะทุกคนเฮ้ยทุกคนให้ตายเถอะพระเจ้าดูเหมือนว่านี่จะเป็นพริกโอ้ให้ตายเถอะพระเจ้านี่นะเดี๋ยวเราจะเก็บมันเพื่อเอาไปเป็นวัตถุดิบตอนนี้เราก็พระเจ้าแต่กลิ่นมันแปลกๆนะไม่งั้นเราจะเก็บมันไปเลยนะโอเคตอนนี้เราก็ได้พริกแล้วโอ้ทุกคนตอนนี้นี่เหมือนว่าจะเป็นมะนาวให้ตายเถอะพระเจ้านี่นะโอ้แต่ว่าเราต้องมีมีดที่จะเฉือนรากของมะนาวออกมาเดี๋ยวผมขอไปเอามีดก่อนนะให้ตายเถอะพระเจ้านี่เราก็ได้มีดมาแล้วนะให้ตายเถอะแต่ผมว่ามีดอันนี้มันบางเกินไปที่จะตัดรากของมะนาวให้ตายเถอะพระเจ้าเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนมีดโอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ได้มีดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะให้ตายเถอะเดี๋ยวเราจะตัดรากกันเลยนี่จะเป็นมีดสปาร์ต้าที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นมาโอ้รากมันแข็งมากเลยทุกคน โอ้ ตอนนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ให้ตายเถอะ มันช่างหอมซะเหลือเกิน มันมีน้ำติดอยู่ด้วยนะ ให้ตายเถอะ มันเหมือนลูกอัณฑะอูฐเลย ให้ตายเถอะพระเจ้า โอเคนะ ตอนนี้พวกเราก็ได้ ลูก มะนาวมาเป็นที่เรียบร้อย วัตถุดิบต่อไปก็น่าจะเป็นหัวหอม เดี๋ยวเราไปหาหัวหอมกันเลย อย่างที่ผมบอกนะ ป่าแถบนี้มันจะกว้างใหญ่ ผมไม่รู้ว่าหัวหอมจะอยู่ตรงไหนบ้าง เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเราจะเจอสัตว์ร้ายหรืออะไร เราอาจจะเอื้อมมือไปหยิบหัวหอม หรือว่าอะไรแล้วโดนงูฉกตาย มันก็เป็นไปได้ให้ตายเถอะพระเจ้า โอ้ให้ตายเถอะพระเจ้าดูเหมือนว่าเราจะเจอหัวหอมที่เราต้องการแล้ว นี่นะ เราต้องใช้มีดสปาร์ต้าของเราให้ตายเถอะพระเจ้าในการตัดหัวหอม เพราะว่ารากของมันทะลุแทงไปถึงนรก เราต้องตัดออกมา อย่าง มันแข็งมากนะ งั้นเราไปตัดกันเลยดีกว่า โอ้ยมันตัดไม่ออกอ่ะ โอ้ย โอ้ยมันตัดไม่ออกอ่ะ มันตัดไม่ออกอ่ะทุกคน มันยากมากเลย รากมันอย่างที่บอกนะ มันถึงนรกนะ ตอนนี้ผมก็ กำลังใช้ โอ้ยออกแล้วทุกคน โอ้โห ตัดอันเดียวออกสองอัน ให้ตายเถอะพระเจ้า เราต้องไปกันต่อแล้ว เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบที่จะเอาไป ทำอาหารสำหรับวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บที่สถานทัพของเราก่อนเลย ตามมาเลยนะ นี่นะตอนนี้เราก็อยู่ที่ นี่เราจะเป็นยานอวกาศดูใกล้ๆเลย ให้ตายเถอะพระเจ้า นี่นะ นี่จะเป็นรุ่นของมันนะ สมาร์ทนะ คันนี้นะ นี่ SMASH นะ รุ่นสมาร์ท ยานอวกาศรุ่นสมาร์ท อันนี้ผมสั่งทำเป็นพิเศษนะ นาซาต้องการเป็นที่มากเลย เดี๋ยวเราจะเก็บ เสบียงที่เราได้มาตอนนี้ และเราก็จะใส่ไว้ในนี้ โอเคนะ ก่อนที่เราจะไปหาเนื้อกันนะ ให้ตายเถอะพระเจ้า สิ่งที่เราขาดไม่ได้มากกว่าอาหารนั่นก็คือน้ำนะทุกคน เราต้องหาน้ำ ไม่มีน้ำนะให้ตายเถอะ เราอาจจะขาดน้ำตายเพราะพระเจ้า เดี๋ยวเราต้องไปหาน้ำกันก่อนในแหล่งน้ำสักที่ไหนสักที่หนึ่ง จากนั้นเราก็จะเอามากอง โอ้ให้ตายเถอะพระเจ้า อย่างที่บอกนะทุกคนในป่าแถบนี้นะ อาหารนะมันหายากนะ เราไม่รู้จะกินอะไรนะ มันไม่ค่อยจะมีอาหารนะ เดี๋ยวเราต้องไปหาเนื้อเพื่อมาเป็นวัตถุดิบหลักในการทำ ตอนนี้เราได้วัตถุดิบที่จะเอามาประกอบกับวัตถุดิบหลักแล้ว แต่เราไม่มีเนื้อแล้วเราก็ไม่มีน้ำ เดี๋ยวเราต้องไปหาน้ำ น้ำมันหายากนะทุกคน นะทุกคนน้ำมันหายากนะ เราต้องหาน้ำ น้ำมันหายาก น้ำที่อยู่ที่ดินมันก็น่าจะละลายไปหมดแล้วนะระเหยไปกับ มันน่าจะระเหยลงไปใต้ดินแล้ว อาหารก็หายากนะทุกคนนะอย่างที่บอกนะ แต่ว่า เราก็ต้องหาให้ได้นะเพื่ออยู่รอด นะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปหาอาหารกันเลยนี่นะ เราก็มีเบ็ดแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปหาแหล่งน้ำตกปลาแล้วก็ พอตกปลาพอเราเจอแหล่งน้ำปุ๊บเราก็จะเอาน้ำมากรองนะเพราะว่าเราไม่มีน้ำกินในตอนนี้อาหารเราก็ไม่มีนะทุกคนงั้นเราไปกันเลยนะไปเอาเลยนะทุกคนตอนนี้เราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆนะไม่ว่า ทางมันจะเป็นยังไงอากาศจะร้อนจะหนาวแค่ไหนนะให้ตายเถอะพระเจ้าเราก็ต้องเดินหาน้ำไปเรื่อยๆเพราะเราไม่มีน้ำเลยตอนนี้นี่ผมเตรียมแก้วไว้เพื่อจะเอาน้ำใส่ในแก้วนี้นะทุกคนแล้วก็เราจะกรองน้ำกันไปทุกคน เอาละทุกคนให้ตายเถอะนี่นะ ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นน้ำนะทุกคนนี่นะโอ้ให้ตายเถอะพระเจ้าผมเดินมาประมาณหลายกิโลนะ กว่าจะเจอน้ำนะผมก็ตอนนี้หน้าแห้งหมดแล้วแล้วก็เจอน้ำแล้วเดี๋ยวเราต้องหาเนื้อนะทุกคนก่อนที่เราจะเอาน้ำไปกองเราต้องหาเนื้อก่อนเดี๋ยวผมขอตัวตกเบ็ดก่อนนะโอเคนะทุกคนก่อนที่เราจะตกเบ็ดนะเราต้องหาเหยื่อก่อนนะ ทุกคนดูเหมือนว่าผมจะเจอตั๊กแตนให้ตายเถอะพระเจ้าเดี๋ยวผมจะเสียบตั๊กแตนไว้ในนี้นะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะโยนเบ็ดเข้าไป ตรงนี้นะ โอเคจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะรอให้เบ็ด ได้อยู่ตรงนี้นะแล้วก็ เราต้องรอให้ เหยื่อมันเข้ามาติดตรงนี้นะแล้วเราก็จะเอา เบ็ดขึ้นมาเพื่อดูว่าเราจะได้ปลาอะไรนะให้ตายเถอะพระเจ้า อุ้ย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 เข้ามาใกล้ๆเร็วอุ้ยทุกคนดูเหมือนว่าผมจะได้ปลาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันสั่นทุกคนโอ้ให้ตายเถอะพระเจ้าอุ้ยอุ้ย อุ้ยให้ตายเถอะพระเจ้าผมได้ปลามาแล้วให้ตายเถอะพระเจ้า โอ้ยวันนี้ได้ของดีเราก็ได้ เนื้อมาแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวเราก็ หาน้ำนะน้ำมันไม่มีนะทุกคน น้ำมันไม่มี เดี๋ยวเราต้องหาน้ำไปกิน น้ำมันไม่มี ผมก็ไม่รู้ว่าจะหาน้ำจากที่ไหนนะ น้ำตรงนี้ดูเหมือนว่าเราจะเอาไปกองกันไม่ได้นะ มันสกปรกนะทุกคน ดูสิ ไม่รู้มันมีขี้หรือว่าอะไร เดี๋ยวเราจะกลับไปที่แคมป์ของเราที่เราตั้งเอาไว้นะทุกคน เพื่อที่จะ ปรุงวัตถุดิบของเรานะให้ตายเถอะพระเจ้าโอเคนะทุกคน หลังจากที่เราได้ไปหาน้ำหาปลาตกเบ็ดอะไรมาเป็นที่เรียบร้อยเราก็ได้เนื้อได้อะไรนะ เราต้องก่อไฟเอาเองนะนี่นะทุกคน นี่เดี๋ยวผมก็จะก่อไฟตรงนี้นะผมจะทำแบบนี้เมื่อเดี๋ยวก็ ผมจะเอาไฟมาจุดตรงนี้นะ นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราไม่มีไฟแช็กนะให้ตายเดี๋ยวเราต้อง น่าจะต้องใช้ก้อนหินเพื่อมากระเทาะกันเดี๋ยวผมไปหาก้อนหินแป๊บนึงนะ ดูเหมือนว่าเราจะเจอก้อนหินเพื่อเอาไปกระเทาะสะเก็ดไฟแล้วนะทุกคนให้ตายเถอะพระเจ้า โอ้มันหนักมาก เดี๋ยวเราก็จะกระเทาะกันนะทุกคน จนกว่าสะเก็ดไฟมันจะขึ้นนะให้ตายเถอะพระเจ้า โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ จุดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ ตอนนี้เราก็หุงข้าวก่อนเลยนะทุกคน นี่นะเรามา โอเคนะทุกคนระหว่างที่เรารอให้ข้าวสุกนะ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามานั่งอยู่ในฐานที่ตั้งของผมนะโอเคนะ ในแคมป์นะมันคือแคมป์นะทุกคนไม่มีน้ำหายากนะทุกคนหาน้ำไม่ได้เลย เราก็นั่นแหละไม่รู้จะทำยังไงนะ นี่เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ออกไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ออกไป กันต่อ ตอนนี้ข้าวก็สุกแล้วนะทุกคน โอเคนะทุกคนหลังจากที่เราได้ทำธุรกิจการกินของเราเสร็จแล้วนะให้ตายเดี๋ยวพระเจ้าผมก็น่าจะต้อง ตอนนี้ท้องเราอิ่มแล้วแต่เราไม่มีน้ำนะให้ตายเถอะพระเจ้า เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาน้ำกันก่อนเลยนะ เพราะตอนนี้เราไม่มีน้ำ ตอนนี้คอแห้งมากเลย เราไม่ได้กินน้ำมาหลายชั่วโมง น้ำมัน ก็อย่างที่บอกน้ำมันมีนะแต่มันเป็นแหล่งที่สกปรกนะ นี่นะดูรอบๆนะนี่ โอ้หันไปรอบๆไปตากล้องเลยเนี่ยที่นี่มันคือป่าลึกแอฟริโกนะทุกคนมันไม่มีบ้านเลยแม้แต่หลังเดียวนะให้ตายเลยแล้วผมจะไปขอความช่วยเหลือจากที่ไหนอะทุกโอเคนะทุกคนอย่างที่บอกนะที่นี่มันก็คือป่าลึกนะ มันไม่มีบ้านคนเลยนะมันร้อนมากเลยตอนนี้ งั้นเรามาเจอกันในครั้งหน้านะ ว่าผมจะหาน้ำได้เจอไหมนะให้ตายเถอะตอนนี้คอผมแห้งมากเลย ผมไม่มีน้ำเลย งั้นผมก็ขอตัวไปหาน้ำก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่นะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าว่าผมจะอยู่รอดได้อีกไหมนะให้ตายเถอะพระเจ้า ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย